สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตยหอม Channel กันอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำเมนู คั่วกลิ้งปลาโอครับ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบนะครับก็จะมีปลาโอย่างนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบยี่หร่านะครับหรือว่าจะใครจะใส่เป็นใบมะกรูดก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับหรือว่าน้ำปรุงรส ตามด้วยผงปรุงรสครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นข่าซอยครับเป็นข่าอ่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงผัดเผ็ดนะครับ อันนี้ผมก็ผสมกับกะปิเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็เติมน้ำมันก่อนนะครับ เพื่อจะผัดเครื่องแกงให้หอมนะครับ โอเคครับน้ำมันร้อนแล้วครับเดี๋ยวก็ใส่เครื่องแกงนะครับ แล้วก็ผัดเครื่องแกงให้หอมนะครับ อันนี้ผมเลือกปลาโอนะครับเพราะว่าปลาโอนี่เนื้อเขาจะไม่เปื่อยยุ่ยนะครับ เวลาเราต้มหรือจะเอามาผัดนะครับ บางคนเขาก็จะต้มกะทินะครับผมก็เคยทำคลิปไปแล้วก็ชื่อคลิปก็ต้มกะทิปลาโอนะครับโอเคครับผมก็ใส่เนื้อปลาครับ อันนี้ผมก็ย่างแล้วก็ฉีกเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็ใส่ข่าอ่อนนะครับ อันนี้ก็จะช่วยดับคาวของปลาได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นสมุนไพรด้วย แล้วก็ผมก็จะเติมน้ำนิดหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำมากนะครับ เพราะว่าเนื้อปลาของผมสุกเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้แค่เอามา ผัดกับเครื่องเฉยๆนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมาก แต่ถ้าเป็นพวกกระดูกหมูอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็จะใส่น้ำเยอะหน่อยครับ ก็ตามสไตล์ของผม เริ่มเดือดแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุงกันเลยครับ เริ่มแรกผมจะใส่น้ำปลาเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องใส่มากครับ ก็ตามสไตล์ผมเลยครับ ใส่ไปชิมไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ โอเคได้ที่แล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวต่อมาผมก็จะใส่ใบยี่หร่านะครับ หรือว่าใครจะใส่เป็นใบมะกรูดซอยก็ได้นะครับ แล้วแต่ คนชอบกลิ่นมันจะเป็นคนละกลิ่นกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็มาตักใส่ถ้วยนะครับ อันนี้ก็ถ้วยอาจจะใหญ่ไปนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับกับ เมนู คั่วกลิ้งปลาโอนะครับ ใส่ใบยี่หร่านะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเตยหอม Channel กันด้วยนะครับ